ไอ้เนย ไอ้เนยครับ
อ้าวหา ให้กระเป๋าสิไปใส่นั่น
อ๋อคือว่าผมสิเข้าไปเฮ็ดธุระในขอนแก่นครับจักสองสามมื้อ ก็เลยสิฝากเอื้อยเนี่ยเบิ่งหวานมาให้แหน่
โอ้ยบ่ต้องห่วงดอก เดี๋ยวเอื้อยสิแวะไปหามันดู
ขอบคุณหลายๆครับ เรา ไอ้ยินไปใส่ครับ
แล้วเราไปใส่บุสงสัยไปหาหมู่แต่บ่เป็นหยังดอก บอกเอื้อยผู้เดียวก็ได้ ไอ้ยินเอาแนวเอานอนบ่ได้
อ๋อ ครับกันซันขอตัวก่อนนะครับ
เออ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 หวัดดีหวัดดี
สวัสดีครับ
เดินทางปลอดภัยเด้อ
ครับ
เทื่อนี่ เมียมึงเสร็จกูแท้บักผา น้องเมียสุดที่รัก <laughs>
ไอ้ยิน ยังจะโดนมาด่าข่อยอยู่ติ มันก็ผ่านมาหลายเดือนแล้วเด้ ข่อยก็ยังบ่เห็นเจ้าสิตายจักเที่ย
กูบ่ได้โทรมาด่า กูมีเรื่องเสียมึงซอยหยังจักอย่างเนี่ย
ใจซอยหยังก็ว่ามาเลย แต่ของฟรีอะมันบ่มีในโลกเด้
กูฮู้นะ มึงซอยหายาสลบให้กูจักหน่อยได้บ่
เจ้าจะเอาไปใส่กับอีหยังล่ะ หรือว่า
เออน่ามึงบ่ต้องฮู้ดอก เดี๋ยวกูสิโอนให้ห้าพันคือเก่า
โอเค ข่อยจัดให้
โอ้ยโอ้ยหามึงเอ้ยกูลืมข้าวตัวนี้
อ่ะไอ้ยิน ดึกเราจะแต่งตัวไปใส่นี่
อ่ะพอดีหมู่อายโทรมาให้ออกไปหานะ เพิ่นมีธุระสิคุยเรื่องที่ดินบ้านหลังเก่าอะนะ อายไปบ่โดนดอกจ้า
ฝ่าวไปฝ่าวกลับก็แล้วกัน อย่าเมาเด้อล่ะ
จ้าบ่เมาดอกจ้า โอ้ยหาขวบมึงเอ้ย เหี่ยวจังสิวะ ปัวปัวปัว ผิดหวังอย่างแรงเลยกู กูจะเสียกูบอกแต่ที่แรกก็ดีแล้วบักผาไปมักได้จังได
เอ้า พี่ไอ้ มาตั้งแต่ยามใด อ๋อ พี่ไอ้รู้แม่นบ่ว่าป้าสายเรามาหาหวาน เราบ่สบาย หวานเลยออกไปซื้อยามาให้เรา ขอบคุณหลายๆเด้อพี่ไอ้ที่อุตส่าห์มาเบิ่งป้า เดี๋ยวหวานเอายาไปให้ป้าก่อน
โอ้ยกูน้องกู ลอยผิดคนอีกแล้วเฮียนี่เล่นรุ่นน้ำหมากกระจายเลย
ป้า ป้า ลุกขึ้นมากินยาจ้า
ว่าต้องไปปลุกมันดอก สอดแจงพูนจะสิตื่น
ไอ้ทอง
ใจจ้ะ บี โอ เอ็ม ยาน้ำบรรเทาอาการปวดเมื่อยเป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ
ของเขาดีอีหลีเด้อจ้า